ต่อไปเป็นข้อห้า ข้อห้าจะถามว่าข้อใดผิด ซึ่งเราต้องรู้แต่ละตัวของ choice ว่าตรงไหนเป็นข้อผิด ก็อ่ะจากที่เรารู้ตอนแรกเลยนะ นี่ ว่าตารางธาตุแนวโน้มของตารางธาตุเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็มาดูโจทย์ โจทย์โจทย์เขาถามข้อใดผิดใช่ไหม ช้อยข้อแรกเขาบอกว่าอะตอมมีขนาดใหญ่ขึ้นจากซ้ายไปขวาของตารางธาตุถูกไหมอ่ะเก็บไว้ก่อนยังไม่รู้ สมมุติเรายังไม่รู้ เราก็มาดูอะตอมมีพลังงาน ionization เพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวาของตารางธาตุถูกปะอ่ะดู ionization ก็คือตัวย่อคือ ไอ อี เพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวา อ้าวถูกนี่ ก็แสดงว่าข้อขอไข่ถูก อะตอมมีสัมพัคภาพสัมพัคภาพอิเล็กตรอนเพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวาของตารางธาตุ สัมพัคภาพคือ อี เอ อี เอ ก็คือมีแนวโน้มเดียวกับ ไอ อี จากซ้ายไปขวา แสดงว่ามันก็ถูก ต่อไปงองูมีพลังงาน ionization เพิ่มขึ้นจากล่างขึ้นบนของตารางธาตุ ถูกปะ จากตรงนี้ อ้างอิงจากตรงนี้ ionization ล่างขึ้นบน ถูก ก็ถูก ไอออนประจุบวกมีขนาดเล็กกว่าอะตอมของมันเสมอ ตรงนี้ การที่มันเป็นประจุบวกได้ หมายความว่ามันจะต้องสูญเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว พอสูญเสียอิเล็กตรอนไปหนึ่งตัว เวเลนซ์อิเล็กตรอนอะวงโคจรของมันอะก็จะน้อยลงไปหนึ่งวงโคจร หรือว่าไม่ต้องวงโคจรก็ได้ อาจจะเป็นจำนวนอิเล็กตรอนอะมันจะน้อยลง แรงดึงดูดของโปรตอนก็จะที่มีต่ออิเล็กตรอนมันก็จะเพิ่มมากขึ้น ทำให้มันจะดึงอิเล็กตรอนให้กระชับมากขึ้น หมายความว่ามันต้องมีขนาดเล็กลงกว่าอยู่แล้ว ดังนั้นอ่ะข้อนี้ก็เลยถูก อ่ะ มาดูข้อกอใหม่ มีขนาดใหญ่ขึ้นจากซ้ายไปขวาของตารางธาตุจริงไหม บอกว่าขนาดของอะตอมจะใหญ่ขึ้นจากบนลงล่างจากขวาไปซ้าย แต่อันนี้เป็นซ้ายไปขวา ดังนั้นข้อนี้ผิด ข้อนี้เลยเป็นคำตอบว่าข้อนี้ผิดนะ โอเค